สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาอธิบายข้อที่สองนะครับ เครื่องคิดเลขออกทาง แอล ซี ดี ครับ เราเริ่มเลยนะครับ ก็จะใส่ include y h นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ liquid digital ไอ ทู ซี h นะครับ ก็เพิ่มจาก library นะครับ อันนี้ก็ใส่ ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด นี่เป็น address นะครับ ของ แอล ซี ดี ส่วนค่านี้จะเป็นค่า แอล ซี ดี นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ define เป็น no key ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ใส่ delay key ห้าสิบ ใส่ key สี่คูณสี่ก็อันนี้นะครับ init key ใส่เหมือนเดิม แทนค่าแต่ละช่องว่าจะเป็นค่า จะให้แต่ละปุ่มนั้นมีค่าเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเราใส่ initial key สี่คูณสี่ เป็น port A ก็คือ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ นะ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็น pin key สี่คูณสี่นะครับ ซึ่งแต่ไบต์ก็คือ ASCII นะครับ นี่เป็นคอลัมน์เป็น row อย่างอันนี้ ASCII ก็คือ no key i เท่ากับศูนย์ i มากกว่ากับสามก็คือ i บวกบวก i เพิ่มนะครับ ใส่ให้คอลัมน์คือ com key สี่คูณสี่นะครับ ก็คือ port A ออกมาจาก port A นะครับ แล้วก็ใส่เป็น delay low ก็คือ pin A ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ลงมาจน return กลับไป ASCII เหมือนเดิม แล้วก็เช็คนะครับ ก็ return ไปที่เช็คอีกรอบหนึ่ง Float ก็จะเป็น num num หนึ่งเป็นศูนย์ สองเป็นศูนย์นะครับ char ก็คือ t action ให้มันเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วน boolean ค่าจะเป็น false ครับ
ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ void setup นะคะ โดยที่สองบรรทัดตรงนี้ L C D begin L C D backlight ตรงนี้จะเป็นส่วนของ L C D นะคะ แล้วก็ init ตรงนี้จะเป็นของ keypad สี่คูณสี่ ที่เราเอาไว้กดตัวเลขป้อนค่า แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อที่จะได้ค่า output ออกมานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น serial สอง serial สาม ก็คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างบอร์ด Arduino สอง อันนะคะ ในส่วนของ loop ตรงนี้นะคะ เราจะทำการให้ตัวรับป้อนป้อนค่าเข้าไปใน serial สอง นะคะ แล้วก็ serial สาม ก็จะทำการรับค่าตรงนี้ แล้วก็ต่อไป key จะทำหน้าที่เก็บค่านั้นนะคะ แล้วก็ if key ตรงนี้จะเป็นส่วนของการรับค่าจาก keypad นะคะ แล้วก็ result ตรงนี้จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ ต่อไปในส่วนของ detect button นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากด C จะเป็นการเคลียร์ข้อมูลที่เพื่อที่จะเริ่มคำนวณใหม่ โดยที่เงื่อนไขตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขของการคำนวณตัวเลขบวกลบคูณหารนะคะ ในส่วนนี้สมมติว่าเรากดเลขหนึ่งใน keypad มันก็จะส่งต่อข้อมูล โดยที่ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าตรงนี้ก็คือจะแสดงผลออกมาเป็นเลขหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้ มันก็จะให้ num เท่ากับ num คูณสิบบวกหนึ่ง หนึ่งตรงนี้ก็คือ num ที่เรากดเข้าไปในตอนแรก อันนี้จะเป็นส่วนของการบวกลบคูณหารทั้งหมดเลย แล้วก็ ตรงนี้เราจะคำนวณบวกลบคูณหารก็คือ ถ้าเรากดบวก action ก็คือผลของมันก็จะเป็นบวก ลบก็จะเป็นลบ คูณก็จะเป็นคูณ หารก็จะเป็นหาร แล้วก็เราก็ทำการใส่ delay เข้าไปด้วย ต่อไปตรงนี้จะเป็นการคำนวณ ที่ค่าตัวเลขที่เราป้อนเข้าไปในก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ผลที่ได้จากการคำนวณตรงนี้ มันจะไปออกตรง void out ตรงนี้ ก็คือตรง แอล ซี ดี set cursor ตรงนี้เป็นการตั้งค่าว่าให้แสดงตัวเลขที่เราจะกดอยู่ตรงมุมซ้ายสุดของจอ แอล ซี ดี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแสดงกดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อแสดงผลลัพธ์ออกมา ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของผลลัพธ์ ซึ่งมันจะแสดงออกตรงบริเวณล่างซ้าย เอ๊ะ ล่าง ล่าง ล่างซ้ายของตัว แอล ซี ดี ค่ะ เดี๋ยวไปดูผลของการรันกันเลยค่ะ